สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ The Eye of Tarot by Kanchariya นะคะ คลิปนี้เราจะมาอัปเดตความรักความสัมพันธ์ของคุณกันต่อนะจ๊ะ มากันที่ ราศีราศีอะไรและเดี๋ยวนะ ราศีพฤษภอ่ะ ราศีพฤษภค่ะ ราศีพฤษภวันที่ ยี่สิบ เมษายนถึง ยี่สิบ พฤษภานะคะ เป็นการดูดวงแบบตะวันตก เพราะฉะนั้นวันที่ไม่เหมือนของไทย เป็นการดูดวงทั่วๆไป เพราะฉะนั้นอาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้าง หรือหน้าไพ่นี้อาจจะไม่ตรงกับใครเลยก็ได้นะคะ มันคือ general reading เดี๋ยวการดูดวงนี้ไปตัดสินใจอะไรทั้งนั้น กับชีวิตของคุณนะคะ โอเคไหม สวัสดีชาวส่อง สวัสดี เอฟ ซี สวัสดีสมาชิกท่านใหม่ๆที่กดติดตามรับชม รับฟังช่องนี้ช่องแห่งสตรองค่ะ มีพลังงานบวกๆมาให้แก่พวกคุณนะจ๊ะ รักดีๆเลื่อนผ่านเลยไปจ้ะรักดีๆ จะไม่เกิดจะไม่เกิดเหตุการณ์เหล่านี้เกิดขึ้นเด็ดขาดนะจ๊ะ เพราะรักดีๆอาจารย์ไม่ได้ดูให้ เพราะรักดีอยู่แล้วก็ไม่ต้องดูถูกไหม เออ ดูเฉพาะรักที่มีปัญหารักสามเศร้า รักเขาแอบรักเขาแล้วเขาไม่รักเรา รักเขาแล้วเขาไม่ให้สถานะชัดเจนต่อเราอะไรประมาณนี้ประมาณนี้ประมาณนี้โอเคป่ะ มาจ้ะ คนที่คุณรักรู้สึกยังไงกับคุณจ๊ะ คนที่คุณรักสามดาบ เก้าถ้วยสิบเหรียญ แล้วก็สองเหรียญ Queen of Wands อืม แนวโน้มความสัมพันธ์ในอนาคตค่ะ แนวโน้มความสัมพันธ์ในอนาคต อ่า รักลับๆเหรอจ๊ะ รักที่ปิดบังซ่อนเร้น แอบรักแอบชอบ แล้วเขาไม่ชอบเรา เราทำอะไรเพื่อเขาเท่าไหร่ เขาก็ไม่ให้ความสนใจเรา เรารักเขาแล้วเขาไม่รักเรา ประมาณนั้นป้าน้อยใจ น้อยใจในโชคชะตา ฉันสวยไม่พอ ฉันรวยไม่พอ ฉันน่ารักไม่พอ ฉันดีไม่พอหรือเปล่า ประมาณนั้น <laughs> โอเค เหนื่อยเลย เห็นไพ่แล้ว สิบไม้เท้า คือเหนื่อยตามเลยอะ เห็นไพ่แล้วอะ <coughs> เดี๋ยวหาพลังงานก่อนอะ ไพ่ใบแรกของคุณหนึ่งใบเป็นพลังงานหลักนะคะ แล้วก็คนที่คุณรัก ห้าใบ ความรู้สึกในด้านของความรักของคุณห้าใบ คนที่คุณรักห้าใบ แล้วก็แนวโน้มความสัมพันธ์อนาคตอีกห้าใบ ไพ่ใบแรกสิบไม้เท้า สิบไม้เท้าคืออะไร สิบไม้เท้าคือความสำเร็จ อะไรงานการหรืออะไรที่คุณทำมา มันเหนื่อย มันหนัก มันสาหัสก็ตาม ที่ผ่านมานั้น การงานที่มีความรับผิดชอบมากขึ้น เป็นระดับผู้บริหาร ตำแหน่งใหญ่ขึ้น งานก็เยอะขึ้นตามลำดับนะคะ เพราะฉะนั้นคุณก็จะเหนื่อยมากขึ้น แต่ความเหนื่อยนั้นมันจะได้นำมาซึ่งผลสำเร็จของคุณนะคะ คุณจะคุณจะเหนื่อยก็จริง แต่คุณก็จะได้มาในสิ่งที่คุณต้องการ การความพยายามบุกบั่นฝ่าฟันนะคะ ในเรื่องของ อ่าธุรกิจธุรกิจของคุณอาจจะเจริญเติบโตนะคะไปในทิศทางที่ดีขึ้น อย่างที่บอกมันเหนื่อยหน่อย แต่มันจะไปในทิศทางที่ดีใจเย็นๆหรือคุณอาจจะแบกรับความ ความ แบกรับภาระไว้เยอะภาระทุกอย่างถามว่าวางลงได้ไหมก็ไม่ได้ลูกน้องแบกรับภาระความรู้สึกในด้านลูกน้องความรู้สึกในด้านของญาติพี่น้องได้หมดนะจ๊ะในด้านของความรักมันเหนื่อย เหนื่อยเหนื่อยมันเหนื่อยแต่เหนื่อยต่อไปเหนื่อยแล้ววางลงได้ไหมก็วางลงไม่ได้ยังเหนื่อยอยู่อย่างนั้นแต่ว่ามันจะสำเร็จดีในความรักถึงเหนื่อยหน่อยต้องทนไปหน่อยพักนี้มันมีอุปสรรคมีปัญหามาขวางกั้นมันทำให้เราต้องแบกรับความอึดอัดความเจ็บช้ำระกำใจหรืออะไรก็แล้วแต่แต่มันจะผ่านไปได้ด้วยดีนะจ๊ะหนูจ๋า ไพ่ห้าใบของคุณในด้านของความรักค่ะ Judgment อดีตที่ผ่านมา คืออะไรที่คุณผ่านมาในอดีตที่มันไม่ดีอดีตที่มันถาถมอยากหลุดพ้นอยากรู้สึกสบายใจอยากรู้สึกไม่อยากอยู่ตรงนี้แล้วอยากหลุดไปจากตรงนี้แล้วไม่อยากเป็นรักสามเศร้าแล้วไม่อยากเป็นตัวเลือกแล้วฉันอยากจะเป็นผู้ที่ถูกเป็นผู้เลือกบ้างไม่ได้อยากเป็นผู้ถูกเลือกคุณไปข้องเกี่ยวกับรักเขาชอบใครไปแอบชอบใครเขาหรือเปล่าจ๊ะและเขาไม่เลือกคุณหรือคุณเองก็ไม่ได้เลือกเขาหรอกสเตนบอกว่าคุณต้องอดทนกับความสัมพันธ์นี้ความอดทนนั้นการปรับตัวความอดทนนั้น มันจะทำให้คุณชนะกับทุกๆอย่างค่ะ The Sun เห็นไหม The Sun มาแล้วรอหน่อยรอหน่อยรอหน่อยแล้วก็การทำอะไรก็ตามให้คิดถึงว่าการวาดวิมานในอากาศถ้าเราวาดฝันวาดวิมานแล้วไม่ลงมือทำมันก็จะไม่ได้นำมาซึ่งความสำเร็จเพราะฉะนั้นถ้าวาดวิมานในอากาศก็ต้องลงมือทำด้วยใจอีหนูจ๋าหรือคนที่เข้ามาในความสัมพันธ์เยอะช้อยเยอะคุณอาจจะมีตัวเลือกเยอะแต่ถามว่าได้สักคนหรือยังล่ะก็ยังประมาณนั้นหรือเปล่าด้วยความกลัวด้วยความไม่กล้าด้วยคิดนู่นคิดนั่นคิดนี่ประมาณนั้นคนที่คุณรักรู้สึกยังไงกับคุณคะเก้าถ้วยสามดาบสิบเหรียญสองเหรียญแล้วก็ Queen of Wands คุณอาจจะในอดีตที่ผ่านมาหรือที่ผ่านมาหรือตอนนี้คุณอาจจะต้องทนกับความรักที่เขาไม่เลือกแต่ถามว่าคุณมีความสุขมากขึ้นกว่าที่เคยเป็นมาเขาคนนั้นของคุณมีเก้าถ้วยค่ะคนที่แบบช้อยเยอะรักครั้งนี้อาจจะเป็นรักเพศเดียวกันรักของเพศเดียวกันรักที่ รักที่สามดาบรักสามเศร้าเขาอาจจะมีเจ้าของอยู่แล้วมีคนข้างกายมีตัวจริงอยู่แล้วแต่ถามว่าเขาอยากกลับมาไหมหรือเขามีช้อยเยอะสลับรางไม่ทันเลยของไม่ขาดค่ะคนคนนี้เป็นที่ต้องการของตลาดมากนะคะ <laughs> หน้าที่การงานดีชีวิตดีดีมีเสน่ห์เป็นคนดูแลคนอื่นได้ดีด้วยนะมีความ friendly ทีเดียวคนของคุณเนี่ยแหละ เขามีเด็กเข้ามาแหละเขาไปจีบเด็กเหรอคะ และในความสัมพันธ์ใดๆก็ตามคนคนนี้ชอบความเป็นอิสระรักกันชอบกันแต่ขอให้ได้อิสระในความสัมพันธ์ชอบ control คนอื่นอยากทักก็ทักอยากรักก็รักถ้ารักใครวิ่งตามตามจนได้มาเป็นของตัวเองพอได้มาปั๊บไม่ใส่ใจไม่ดูแลขี้หึงขี้หวงขี้งกขี้เก๊กประมาณนั้นแนวโน้มความสัมพันธ์ในอนาคตค่ะ The High Priestess The Magician Queen of Cups แล้วก็ สามเหรียญห้าไม้เท้าคุณรู้อยู่คุณรู้คุณเป็นคนที่มีเซนส์ดีนะจ๊ะพฤษภเซนส์ดีหรือความรักของคุณนี้เป็นความรักที่รู้กันอยู่สองคนรู้กันอยู่ในคนไม่กี่คนน่ะคือแอบคบแอบคุยแอบชอบกันหรือว่าความสัมพันธ์นี้ปิดบังซ่อนเร้นต่อสาธารณชนคุณน้อยใจเขาคุณมองว่าเขาไม่ให้ความสำคัญกับคุณเลยคุณมีความรู้สึกขัดแย้งในใจอยากไปต่อก็อยากคุณวางแผนอะไรอยู่พฤษภ วางแผนคุณใจร้อนเนาะบางครั้งคุณก็เอาแต่ใจใจร้อนอยากได้นู่นอยากได้นั่นอยากได้นี่แล้วพอมันไม่ได้ดั่งใจก็ทำให้คุณสวิงสวายไม่สบายใจรู้สึกเสียหน้ารู้สึกเสียเซลล์แต่คุณฉลาดคุณน่ะมีคนทั้งคนเก่าและคนใหม่เข้ามานั่นแหละแต่คนที่คุณรักมันมีอยู่แค่คนเดียวเท่านั้นจ้ะพฤษภจ๋าอ่ะ เขาคิดยังไงกับคุณพฤษภ เขาไปเริ่มต้นกับงานใหม่ๆสิ่งที่เขาต้องไปโฟกัสความรักที่มีต่อคุณมันมันความรู้สึกที่เขามีต่อคุณมันมีแค่ความรู้สึกนิดหน่อยที่ยังแค่คิดถึงยังไม่มาก เขามีข้อกฎหมายใดๆที่จะต้องคนคนนี้เป็นคนเจ้าชู้นะค่อนข้าง friendly และเจ้าชู้เขามีคนทั้งคนเก่าทั้งคนใหม่แต่ความรู้สึกที่เขามีต่อคุณนั้นเหรอมันเป็นความรู้สึกที่ยังมีความรู้สึกดีๆให้บ้างให้บ้างแต่ที่ผ่านมาอดีตที่ผ่านมาคุณกับเขาอาจจะจบกันไปแล้วนะในบางคนอาจจะจบกันไปแล้วอาจจะนิ่งๆเฉยใส่กันหรือทักกันบ้าง ส่งไลน์ไปสามวันตอบห้าวันตอบก็เป็นไปได้เขาไม่ใส่ใจเราเหมือนที่เราใส่ใจเขาเขาไปโฟกัสกับสิ่งใหม่เขามีคนใหม่ๆเข้ามาคนคนนี้ friendly เจ้าชู้ดูระมุนนะจ๊ะคุณอาจจะคุยกับคน ราศีเมถุน ราศีสิงห์ พฤษเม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 ษแล้วก็ตุลหรือคนธาตุน้ำกรกฎมีนพฤศจิกนะจ๊ะ อืม อ่ะคุณล่ะคิดยังไงกับเขาคุณเสียใจในสิ่งที่เขาทำกับคุณเมื่อในอดีตคุณอยากทักเข้าไปคุณอยากพัฒนาความสัมพันธ์แต่คุณทำอะไรไม่ได้เลยได้แต่รอคอยให้เขาตัดสินใจ คุณรู้ว่าเขาเป็นคนเจ้าชู้คุณรู้ว่าเขามีคนอื่นคุณรู้แต่คุณก็พยายามจะจะยื้อเขาไว้พยายามจะรั้งเขาไว้พยายามจะผูกมัดเขาไว้คุณพยายามยอมทุกอย่างปรับตัวปรับใจเขาอาจจะบอกคุณว่าเรามาเป็นกัลยาณมิตรที่ดีต่อกันไหมมาเป็นเพื่อนกันไหมแต่คุณคงเจ็บเพราะว่า The Hangman คือการรอคอย รอคอยด้วยความเจ็บปวด รอคอยด้วยความอดทน หวังว่าเขาจะเห็นว่าเรามีความสำคัญบ้าง แต่คนคนนี้เป็นคนลันลาค่ะ ลันลา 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 คุณอยากเป็นอิสระจากความรู้สึกที่เป็นอยู่ ความทุกข์ ความเครียด ความน้อยใจ คุณอยากเป็นอิสระจากความรู้สึกเหล่านั้น โอเค คนที่เบรกกันไป คนที่ไม่คุยกัน คนที่ไม่พูดกัน คนที่นิ่งเฉยใส่กัน คนที่พัฒนาไม่ได้ ความรักนี้มีโอกาสกลับคืนมาไหมคะพฤษภจ๋า มีโอกาสไหม ที่จะคืนมา ว้าว เอาไหม เอาสิอะ โอ้ เครียดมาก นอนไม่หลับจิตตก ยังนึกถึงเขาในใจลึกๆ ยังรักเขาอยู่ ยังผูกพันและรัก แต่เขาล่ะ รักคุณไหม เขาอาจจะมีคน คนที่เป็นครอบครัวเขาเราก็ได้ เขาไปโฟกัสกับครอบครัว คุณมีครอบครัวกับเขาก็มีครอบครัวไหม ต่างคนต่างมีครอบครัว มีลูกสองคน เขาไม่เลือกคุณค่ะ เขาไม่เลือกคุณนะคะพฤษภ <laughs> ต่อให้คุณทำดีกับเขาแค่ไหน ต่อให้คุณให้ใจ ต่อให้คุณให้ความรู้สึก ต่อให้คุณอะไรก็แล้วแต่เขาไม่เลือกคุณค่ะ ไพ่แห่งการยินยอม ไพ่แห่งการ การให้แล้วไม่ได้รับอะไรตอบแทนกลับคืนมาเลย เขาอยากให้ความสัมพันธ์นี้เป็นแบบไหน เขาอยากจะเดินออกไป เขามีคนใหม่แล้วไหมคะ เขาไปเริ่มความสัมพันธ์กับคนใหม่ๆ เขาก็อยากหลุดพ้นจากความรู้สึกนี้ เขาไม่เอาอะไรทั้งนั้นตอนนี้ มีความรู้สึกว่า อยากจะไปข้างหน้าอย่างเดียว เขาไม่ให้ความสำคัญกับคุณ แล้วก็ไม่ให้ ไม่ให้ใจ ไม่ให้การดูแล ไม่แคร์ ไม่มาย ไม่สน no สน no care no mind กับคุณนะนะ เขาไม่อยากให้คุณมายึดติดกับเขาแล้วค่ะ เขาอยากให้คุณหลุดพ้นจากความรู้สึกนี้ เขาไม่สามารถพัฒนา ต่อให้คุณไปขอเขาพัฒนา ต่อให้คุณจะไปหยิบขอโอกาสจากเขา เขาอาจจะไม่ให้นะจ๊ะพฤษภ อืม อ่ะ คุณมีคนใหม่เข้ามาไหม คุณพยายามบล็อกกายบล็อกใจ บางคนบล็อกเฟซบล็อกไลน์ คุณเหนื่อย คุณบอกคุณเหนื่อยนะ แต่คุณก็พยายามจะขอโอกาสจากเขา คุณก็ตัดสินใจไม่ได้ว่าทำไม คุณอยากได้ความชัดเจน คุณอยากให้เขาพูดออกมา คุณเป็นคนใจร้อนนะ คุณออกมาจากเขานานมากแล้ว และคุณมีคนใหม่เข้ามาค่ะ คุณมีคนเข้ามาจีบนะ แต่ว่าคุณจะเอาหรือไม่เอา คุณยังปักจิตปักใจ คุณยังคาราคาซังกับคนเก่าๆ แล้วก็อยากได้ความชัดเจน อยากให้เขาพูด อยากให้เขาบอกออกมา คุณยังกลับไม่ได้ไปไม่ถึง และคุณยังตัดสินใจไม่ได้ว่าคุณควรจะรออยู่ตรงนี้ หรือคุณควรจะเดินหน้าไป เพราะคุณยังรู้สึกผูกพัน ผูกจิตผูกใจกับเขามากเกิน อ่ะ เขาฝากบอกคุณห้าใบสามถ้วยเขามีคนอื่นแล้วค่ะ เขามีคนข้างกายแล้วค่ะ เขาบอกว่าเขาไปโฟกัสกับสิ่งใหม่แล้วค่ะ คนคนนี้มีเก้าถ้วย รักตัวเองมากกว่ารักคนอื่นค่ะ ในความรักครั้งนี้ที่เขามีให้กับคุณ เขามองว่ามันยากลำบาก เขามองว่าคุณกับเขามีแผลในใจ สร้างบาดแผล สร้างความรู้สึกที่ไม่ดีต่อกันมา แล้วความรู้สึกเหล่านั้นมันกินใจ มันทำให้เขาอยากเดินออกไปจากความสัมพันธ์นี้ แต่ถามว่าเขายังมีความรู้สึกดีๆกับคุณไหม ยังมีบ้างนะ ณ เสี้ยวหนึ่งของหัวใจ แต่เขาอยากเดินไปข้างหน้ามากกว่านะจ๊ะเขาบอกว่าถ้าไป เขาคิดว่าถ้าการไปสานต่อความสัมพันธ์กับคุณต่อให้กลับไปและให้โอกาสคุณหรือคุณให้โอกาสเขามันก็ยากลำบากในความสัมพันธ์จ้ะ คุณฝากบอกเขาห้าใบคุณได้ตังก้อนโตมาจากไหนเอออยากได้ตังก้อนโตหรอจ๊ะ คุณพยายามทำใจคุณอยากกลับไปกับความสัมพันธ์นี้คุณยังถือเขาไว้ในมือ The Emperor นี้ คุณอยากบางทีคุณอยากเอาชนะบางทีคุณขี้หึงขี้หวงขี้งกขี้เก๊กคุณควบคุม control แต่ความสัมพันธ์นี้คนคนนี้คุณ control ไม่ได้ค่ะถ้าคุณคิดว่าคุณอยากจะ control เขาคุณเอาเขาไม่อยู่กับคนคนนี้ค่ะจะบอกให้เลยที่ผ่านมาแรกแรกแรกๆเขาอาจจะยอมคุณแรกๆใหม่ๆกุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กอะไรมันก็ยอมพอต่อไปแล้วนานๆไปมันไม่ยอมเราและเรามีแต่ยอมมันประมาณนั้นแหละ อ่ะ พอไพ่แนะนำห้าใบจบ Tower แล้วเดินจากมาซะอย่าเครียดไปอย่าจิตตก นอนไม่หลับจิตตกและยังรออยู่ด้วยความอดทนและ ความรู้สึกในใจของคุณมันค้านกันว่าคุณควรจะไปต่อหรือพอแค่นี้บางทีคุณก็รู้ว่าคุณคุณน่ะรู้สิ่งที่เขาทำกับคุณคุณรู้ว่าคนคนนั้นไปจากคุณแล้วหรือยังคุณรู้เพียงแต่แค่คุณยังหวังในใจเล็กๆหวังในใจลึกๆยังเฝ้ารออยากเดินไปข้างหน้าก็อยากแต่ยังอยากรออยู่ตรงนี้ก็อยากเพราะฉะนั้นคุณเป็นคนมีเสน่ห์ค่ะมีเซนส์ดีแล้วมีเสน่ห์เอาเซนส์ของคุณนำทางว่าเขาจะกลับมาไหมคุณก็มั่นใจว่าเขาไม่กลับ แล้วคุณจะรอเพื่ออะไรจ๊ะพฤษภ ต้องอดทนนานคุณคิดนะว่าคุณจะดีแค่ไหนเขาถึงจะรักคุณคิดนะคุณจะรอนานแค่ไหนเขาถึงจะกลับ คุณรู้อยู่บางทีเขาก็ไม่กลับหรอกแต่คุณแค่หลอกตัวคุณเองเพราะนั้นเนี่ย ในความสัมพันธ์นี้มันจบลงแล้วโดยสิ้นเชิงหรือเปล่าหรือจริงๆคุณก็รู้ว่าจบลงแล้วแต่คุณแค่ ยังหลอกตัวเองอยู่จ๊ะพฤษภ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์อย่าลืมกดติดตามอย่าลืมคอมเมนต์ใต้ description box ด้วยอย่าลืมดูดวงส่วนตัวแอดไลน์มาค่ะ S I A F E ศูนย์ สาม สอง เก้า Y เราเจอกันคลิปหน้าสวัสดีค่ะ